สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้ 22 สิงหาคม 2568 วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ วันประวัติศาสตร์เลยของวงการกีฬาไทย
ครับผม
เพราะว่าศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เปิดฉากแล้วที่บ้านเรานี่เองเป็นครั้งแรกด้วย เสียงเชียร์ในสนามนี่แบบโหดังมาก บรรยากาศสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่โอ้โหเยี่ยมมากครับ การที่เราได้เป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามอย่างเดียวนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการยกระดับวงการวอลเลย์บอลบ้านเราไปอีกขั้นเลย
ค่ะ ทั้งความสนใจจากแฟน ๆ
ใช่ครับ แล้วก็โอกาสของนักกีฬาเองด้วย
น่าตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาลงลึกกันถึงเรื่องการเตรียมทีมของสาวไทยนะคะ กับการกลับมาคุมทีมของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร
ครับ
แล้วก็ผลงานนัดเปิดสนามกับอียิปต์ที่เพิ่งแข่งจบไปสดๆ ร้อนๆ เลย แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงเกมสำคัญนัดต่อไปกับสวีเดนด้วยค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ ทั้งพวกรายงานข่าว บทวิเคราะห์ต่างๆ บทสัมภาษณ์จากสื่อหลัก แล้วก็มีมุมมองจากแฟนกีฬาในโลกออนไลน์ด้วยเหมือนกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันครบถ้วนที่สุดนะครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่การเตรียมทีมก่อนเลย การกลับมาของโค้ชอ๊อตครั้งนี้เนี่ยถือว่าสร้างความหวังให้แฟนๆ มากๆ เลยนะคะ ได้ยินมาว่าเข้มข้นมาก
คือการกลับมาของโค้ชอ๊อตเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวโค้ชนะครับ แต่มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เลย คือเน้นเตรียมทีมแบบเข้มข้นสุดๆ จริง ๆ ทั้งเรื่องแท็กติกแล้วก็เรื่องสภาพจิตใจด้วย โค้ชอ๊อตนี่ลงรายละเอียดเยอะมากครับ โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายก่อนแข่ง
แล้วเห็นว่ามีเสริมทีมโค้ชด้วยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ มีเสริมทัพสตาฟโค้ชด้วย ได้ทั้งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล แล้วก็โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค เข้ามาช่วยเกือบเดือนเลยครับ ถือว่าเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญเลยทีเดียว
แต่กว่าจะมาถึงทัวร์นาเมนต์นี้ทีมเราก็เหมือนเจอบททดสอบหนักๆ มาเหมือนกันนะคะ อย่างรายการล่าสุด CV League 2025 ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
ผลงานล่าสุดนี่เป็นเหมือนดาบสองคมนิดนึงครับ คือถึงแม้ว่าจะชนะอินโดนีเซียได้เนี่ย แต่โค้ชอ๊อตเองก็ยังออกมาชี้ถึงจุดอ่อนสำคัญ 3 จุดเลยที่เห็นในเซตที่ 3 เกมนั้น
มีอะไรบ้างคะ 3 จุดนั้น
ก็จะมีเรื่องการจบสกอร์ในจังหวะแรลลี่ยาวๆนะครับ แล้วก็การทำ break point ต่อเนื่อง กับอีกเรื่องคือการเปลี่ยนจังหวะที่เราขุดบอลขึ้นมาได้ ให้มันเป็นแต้มให้ได้ ซึ่งตรงนี้โค้ชก็บอกว่าต้องปรับปรุงเรื่องการสื่อสารในสนามกันอีก
ประเด็นพวกนี้แฟนๆ ก็พูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ในพันทิปนี่วิเคราะห์กันเยอะเลย
แล้วก็มีเกมที่แฟนๆ อาจจะกังวลกันนิดหน่อย คือการแพ้เวียดนามทั้งที่เรานำไปก่อน 2-0 เซต อันนี้น่ากังวลไหมคะ
เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ บทวิเคราะห์จาก The Standard เนี่ยชี้ปัญหาหลายจุดเลยนะ ทั้งเกมรับที่อาจจะยังไม่เหนียวแน่นพอที่จะรับมือบอลหนัก ๆ ได้ดีเท่าที่ควร แล้วก็เกมรุกที่บางทีมันยังขาดความหลากหลายไปนิดนึง อาจจะพึ่งพานักกีฬาหลักมากเกินไป
แล้วเรื่องการแก้เกมล่ะคะ
ครับ เรื่องการแก้เกมของสตาฟโค้ชในวันนั้น ก็อาจจะมีส่วนว่าอาจจะยังไม่ทันสถานการณ์เท่าไหร่ แล้วก็แน่นอนเรื่องความฟิตกับสภาพจิตใจ อันนี้ก็มีผลด้วยครับ
อันดับโลกที่ตกลงไปล่ะคะ จาก 13 ไป 21 อันนี้ส่งผลอะไรบ้างไหม
มันกระทบเรื่องความมั่นใจอยู่บ้างครับ แล้วก็สะท้อนภาพการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วย คือการที่อันดับเราลดลงมาเนี่ย มันเป็นเครื่องบ่งชี้เลยว่าทีมอื่นๆ เขาพัฒนาเร็วมากจริง ๆ อย่างเวียดนามเองอันดับก็ขยับขึ้นมาใกล้เคียงเราแล้ว มันก็เป็นแรงกดดันให้เราต้องพัฒนาตัวเองให้เร็วยิ่งกว่าเดิม
จากบทเรียนเหล่านี้ก็นำมาสู่การตัดสินใจสำคัญ คือการเลือก 14 ผู้เล่นสุดท้าย ซึ่งมีประเด็นน่าสนใจเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งหัวเสา
ถูกต้องครับ การเลือกตัวครั้งนี้มันสะท้อนปรัชญาการทำทีมของโค้ชอ๊อตในศึกใหญ่ครั้งนี้ชัดเจนเลย คือเน้นเกมรับเป็นพิเศษ เพื่อมาชดเชยเรื่องความสูงของเรา ทีมชุดนี้มีเซตเตอร์ 2 คนลิเบโร2บอลเร็ว 3 บีหลัง 2 แต่ที่ต่างจากปกติหน่อยคือ มีหัวเสาถึง 5 คนครับ
หัวเสา 5 คน ปกติเราจะเห็น 4 คน ทำไมครั้งนี้ถึงเพิ่มมาเป็น 5 ล่ะคะ
โค้ชอ๊อตให้เหตุผลว่าต้องการเตรียมระบบเกมรับให้พร้อมรับมือเกมรุกที่มันหนักหน่วงของคู่แข่งระดับโลกนะครับ ทีมไทยเราอาจจะไม่ได้มีผู้เล่นที่บล็อกสูงใหญ่แบบ monster block ได้ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องเน้นเกมรับแดนหลังให้มันเหนียวแน่นสุดๆ แล้วก็ใช้การโต้กลับเร็ว หรือที่เรียกว่า Dig Attack เป็นอาวุธสำคัญ
การมีหัวเสา 5 คนก็คือเพิ่มตัวเลือกในเกมรับ
ใช่ครับ เพิ่มตัวเลือกในการเปลี่ยนเกมรับ แล้วก็เสริมเรื่องความสดได้ด้วย
เป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากค่ะ เน้นเกมรับเป็นพิเศษเลย แล้วบอลเร็ว 3 คนล่ะคะ อันนี้เพียงพอไหม
อันนี้มีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของผู้เล่นตำแหน่งนี้ด้วยครับ ทั้งทัดดาว ทั้งหัตถยา แล้วก็วิมลรัตน์เอง ต่างก็มีประวัติบาดเจ็บหรือว่าเพิ่งหายกลับมา การเลือก 3 คนที่พร้อมที่สุด ก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่มองตามสถานการณ์จริงนะตอนนั้นครับ
แล้วถ้ามองภาพรวมบทบาทของผู้เล่นชุดนี้ล่ะคะ ใครน่าจะเป็นแกนหลัก ใครเป็นตัวสอดแทรกด้านคะ
ถ้าอิงจากการวิเคราะห์ฟอร์มกันเนี่ยนะครับ ตัวหลักที่น่าจะยืนพื้นก็คงเป็นชัชชุออนที่กลับมาสมบูรณ์แล้ว พิมพิชยาในฐานะตัวทำสกอร์หลัก แต่แน่นอนว่าจะโดนคู่แข่งจับตาอย่างหนักแน่ๆ
ค่ะ
ส่วนบอลเร็ว ถ้าทัดดาวกับหัตถยาฟิตเต็มร้อย ก็ถือเป็นกำลังสำคัญมาก ส่วนแกนหลักในแดนหลังกับตัวคุมเกมก็ต้องยกให้พรพันธ์มือเซตแล้วก็ปิยนุชลิเบโรประสบการณ์สูงเลยครับ
แล้วกลุ่มผู้เล่นคนอื่น ๆ หรือดาวรุ่งล่ะคะ มีใครน่าจับตามองบ้าง
ก็มีกลุ่มที่ฟอร์มดี แล้วก็พร้อมสอดแทรกขึ้นมา อย่างศศิภาพรที่เล่นได้ดีในซีวีลีกที่ผ่านมา วิมุลรัตน์บอลเร็วที่ฟอร์มก็พัฒนาขึ้นมา ใกล้เคียงรุ่นพี่แล้วณัฐนิชามือเซตอีกคนที่สไตล์ต่างออกไป ก็ใช้เปลี่ยนจังหวะเกมได้ ธนชาบีหลังตัวเปลี่ยนเกมรุก
แล้วอัชลาพรกัปตันทีมล่ะคะ
อัชราพรกัปตันทีม ก็ต้องพยายามเร่งฟอร์มเก่งกลับมาช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ ส่วนดาวรุ่งอย่างวริศรา ดลพร กาลยารัตน์การติดทีมครั้งนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามาก แล้วก็อาจจะมีบทบาทในการลงมาเปลี่ยนเกมรับ หรือลงมาเสิร์ฟในจังหวะสำคัญๆได้ครับ
เป็นทีมที่ผสมผสานได้น่าสนใจดีค่ะ ก่อนเกมนัดแรกกับอียิปต์มีข่าวเรื่องความพร้อมหรือความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จากการให้สัมภาษณ์นะครับ ทั้งโค้ชอ๊อตเอง แล้วก็กัปตันทีมอัชราพร ก็ยืนยันว่าทีมพร้อมเกือบเกือบ100%แล้วครับ อาจจะมีอาการเจ็บเล็กๆ น้อยๆบ้างตามปกติของการซ้อมหนัก แต่ก็บริหารจัดการได้
ค่ะ
แล้วการที่ได้ลงไปซ้อมในสนามจริง ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ก็ช่วยเรื่องสร้างความคุ้นเคยได้เยอะเลยครับ
งั้นข้ามมาที่ผลงานนัดเปิดสนามเลยค่ะ ไทยเจอกับอียิปต์ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เปิดสนามด้วย 3 แต้มตามเป้าครับ ทีมไทยชนะอียิปต์ไป 3-1 เซต สกอร์ก็ 25-15 23-25 25-15 แล้วก็ 25-11
เก็บ 3 คะแนนเต็ม
ใช่ครับ ขึ้นนำจ่าฝูงกลุ่ม A ชั่วคราวไปก่อน แต่การเสียเซตให้เห็นเนี่ย มันก็เป็นบทเรียนเหมือนกันนะครับ เรื่องสมาธิความสม่ำเสมอที่ต้องรีบแก้กันไป
ชนะได้แต่ก็มีสะดุดไปเซตหนึ่ง รูปเกมแต่ละเซตเป็นยังไงคะ ทำไมเราถึงเสียเซตนั้นไปได้
เซตแรกนี่เราคุมเกมได้หมดเลยครับ เกมรุกมาหลากหลาย ดุดัน อียิปต์ยังจับทางเราไม่ค่อยถูก แล้วก็พลาดเองเยอะด้วย
ค่ะ
แต่พอเซต2นี่สิครับ อียิปต์เขาแก้เกมมาดีมาก เกมรับเหนียวขึ้นชัดเจนเลย บล็อกก็เริ่มทำงาน
อ้าว แล้วฝั่งเราล่ะคะ
ส่วนไทยเราเองกลับเล่นผิดพลาดง่ายๆหลายครั้ง เหมือนสมาธิหลุดๆไปหน่อย จนโดนอียิปต์เบียดชนะไป 25-23 ซึ่งเซตนี้เป็นเซตประวัติศาสตร์ของอียิปต์เลยนะครับ ที่เขาได้เซตแรกในศึกชิงแชมป์โลก หลังจากที่เคยเข้าร่วมมา 4 ครั้งก่อนหน้านี้ ไม่เคยได้เซตเลย
โห อียิปต์ก็สู้ได้ดีเลยนะคะ แล้วเซต3เซต4ล่ะคะ เรากลับมาได้ยังไง
พอเสียเซต2ไป ทีมไทยก็กลับมาตั้งสติกันได้ครับ เซต3เรากลับมาเล่นละเอียดขึ้น แก้ไขข้อผิดพลาด ลดการเสียแต้มง่ายๆลง เราก็เริ่มเจาะเกมรับอียิปต์ได้ดีขึ้น แต้มก็ค่อยๆไหล ชนะไป 25-15
ค่ะ
ส่วนเซต4รูปเกมก็ยังเป็นของไทย เกมบล็อกเราทำงานได้ดีขึ้นมาก ทำให้อียิปต์เขาตั้งเกมบุกยากขึ้น เราก็คุมสถานการณ์ชนะขาดไป 25-11 ครับ
แล้วแผนที่โค้ชอ๊อตวางไว้ก่อนเกมล่ะคะ ที่เน้นคุมระบบตัวเอง แล้วก็ให้ระวังผู้เล่นเบอร์ 4 นาดา อาเหม็ด กับเบอร์ 6 ฟาร่า เอลเฮนาวีของอียิปต์ แล้วก็เน้นทำ break point จากเกมเสิร์ฟกับบอลโครงสร้าง อันนี้ถือว่าได้ผลแค่ไหนคะ
ถ้ามองภาพรวม ชนะ 3-1 ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายเรื่องผลการแข่งขันนะครับ การคุมเกมส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีตามแผน แต่การเสียเซต2มันก็ชัดเจนว่าเรายังต้องปรับปรุงเรื่องความสม่ำเสมอ แล้วก็การรับมือกับความกดดัน เวลาคู่แข่งเขาเล่นดีขึ้นมา
แล้วเรื่อง break point ล่ะคะ
นอเรื่องการทำ break point จากเกมเสิร์ฟแล้วก็บอลโครงสร้าง หรือจังหวะที่คู่แข่งรับบอลแรกไม่เข้าจุดทำให้เราสวนกลับได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็มีให้เห็นเป็นระยะระยะครับ แต่ยังไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควร โดยเฉพาะในเซตที่ 2 ที่เราเสียไป
พอจะสรุปสิ่งที่เราเห็นหรือบทเรียนสำคัญจากนัดแรกนี้ได้ไหมคะ
เราเห็นศักยภาพเกมรุกที่มันหลากหลายนะครับ แล้วก็เกมบล็อกที่ทำได้ดีเป็นช่วงๆ แต่จุดที่ต้องเน้นย้ำเลยคือเรื่องความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ต้องลดลง และที่สำคัญคือการรักษามาตรฐานการเล่นให้ได้ตลอดทั้งเกม อย่ามีแผ่วไปดื้อๆ
ค่ะ
การเริ่มต้นด้วยชัยชนะแน่นอนว่ามันสำคัญต่อความมั่นใจ แต่บทเรียนจากเซตที่เสียไปก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่มันยาวแล้วก็เจอแต่ทีมแข็งๆแบบนี้
เก็บ 3 แต้มแรกในบ้านได้ก็ถือว่าลดความกดดันไปได้เปราะหนึ่งนะคะ ทีนี้มองไปข้างหน้าเกมต่อไปเจอใครคะ
เกมต่อไปนี่ของจริงเลยครับ ต้องเจอกับสวีเดน วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้เวลา 20นาฬิกา30 นาทีที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากที่เดิมเลยครับ
สวีเดน ทำไมถึงบอกว่าของจริงล่ะคะ เกมนี้สำคัญขนาดไหน
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะอาจจะเรียกว่าเป็นแมตช์ชี้ชะตาการ